เธอ เธอทำทรายหกบ้านฉันนะ ฮะคุณลูกแก้ว เธอทำทรายหกบ้านฉัน ฮะ บ้านฉันเปื้อนหมดเลย ดูสายตาดูสายตา ให้ฉันเอาไปปล่อยที่เดิมดีไหม ปล่อยที่เดิมนะเธอก็ต้องลำบากนะเธอจะต้องไปนอนใต้ซอกตึกแล้วเธอก็ต้องกินลำบากยุงก็กัดเธอแมลงก็กัดเธอ ใช่ไหมแมลงมันก็กัดเธอด้วยนะ <coughs> เดี๋ยวถ้าฉันไม่ดักเธอมาเธอก็จะถูกแมลงกัดทุกคืนเลยแล้วเธอก็จะกินข้าวไม่อิ่ม และนี่นะนอนนะคะแม้ว่ามันเสียงดังนิดนึงอะไรหน่อยนึงบางทีก็ลืมตาขึ้นมาแบบเหมือนว่าร้องแอ้วแบบรำคาญว่าเราเสียงดังอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่า เป็นแมวตัวแรกนะคะที่ไม่งอแงเลยไม่ร้อง ไม่อะไรทั้งสิ้นไม่ซนมากไม่อะไรเลยนี่นี่เอาของเล่นมาให้นะ อืม เล่นหางตัวเองซะงั้นบางทีนะ ไม่อะไรสักอย่างค่ะนี่ยังไม่ได้ให้นมก็คือยังยังไม่ได้ซื้อนมให้เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่อยู่บ้านอีกแล้วอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ซื้อให้ยังไม่ได้ให้กินนมนะคะกินอาหารเปียกก็สองมื้อคือเช้าเย็นแล้วก็กลางวันกับกลางคืนก็จะให้เป็นอาหารเม็ดของแมวเบบีไว้นะคะ อายุนางจะราวๆน่าจะสักสองเดือนไหมแม่ก็ไม่รู้นะเพราะว่าสีตาของนางเนี่ยมัน มันไม่เหมือนไอ้ตัวนั้นที่แม่อ้อมเห็นนะไอ้อีกตัวหนึ่งอะสีตามันจะออกฟ้าๆหรือว่าเวลามันผ่านไปหลายวันแล้วเราก็ไม่รู้ไง นี่นอนฟังเราพูดอยู่นะตัวเองนอนฟังฉันพูดอยู่เหรอ หาเธอเธอนอนฟังฉันพูดอยู่เหรอฉันพูดอะไรเธอรู้เรื่องป่ะ หาคุณลูกแก้วเธอรู้เรื่องไหมคุณหญิงแก้วเธอรู้เรื่องไหม คุณหญิงแก้วฉันถามว่าเธอรู้เรื่องที่ฉันพูดไหม อือน่าจะเป็นผู้หญิงนะ เมื่อวานแม่อ้อมเห็นแบบแบบดูน่าจะเป็นผู้หญิง เธอ ที่อย่างนี้เธอไม่มองหน้าฉัน เออ ที่อย่างนี้เธอไม่มองหน้าฉันแล้วไม่มีการตะกุยกงหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีนะคะไม่มีเลย นอนเอาแขนไพล่ไปไพล่มา เออไม่รู้ไม่ชี้ก็เลยหยิบตะกร้ามาให้เพราะว่าบล็อกมัน <coughs> เกะกะ กินนู่นกินนี่ก็ลำบากก็เลยเอานี่มาให้ตะกร้าก็กิ่งไปกิ่งมาเนี่ยโดนแต่ว่าอุปกรณ์ที่วางไว้มันจะไม่คว่ำ <coughs> จะวางอุปกรณ์ที่ไม่คว่ำไว้ไม่งั้นเดี๋ยวหกแล้วเทอะหมด อันนั้นมันก็ไม่คว่ำอันนั้นก็ไม่คว่ำ อืม มันเป็นลูกแมวอะนะแม่อ้อมก็สงสารตรงที่ว่า มันเป็นเด็กตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วมันต้องหาอยู่ตามลำพังที่ต้องมีแบบมีคนเอามาให้กินอย่างเงี้ยมันเราเราสงสารมันตรงนี้ไงเอามาก่อนนะเอามาก่อนเนี่ยก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปดูที่บ้านหมู่บ้านแม่อีกคนนึงว่าเขาจะเอาไหมคนที่ชื่อคุณกุ้ง ส่วนเอ่อ พี่น้อยอ่ะเขาเอาไปแล้วสี่ตัวแล้วเขาเอาวันนั้นเขาจับสามสีได้อีกตัวหนึ่งแม่อ้อมก็ไม่รู้เขายังไงนะเพราะยังไม่ได้คุยกับเขาต่อแต่รู้ว่าจับสามสีได้แล้ว ก็เหลืออีกสองตัวพี่น้องที่ลูกอีดำยังจับไม่ได้ดำหางกุดนะคะแม่อ้อมก็ยังไม่รู้ยังไงนะคะ ก็เนี่ย ก็จะไปถามเขาอยู่ว่า มีใครสนใจคุณนายลูกแก้วไหม เนี่ย <laughs> เธอเธอเธอจะอยู่กับฉันหรือว่าเธอจะให้ฉันพาเธอไปอยู่ที่อื่น เธอฮะ เธอตอบฉันมาเธอยกมือขึ้นเลยถ้าอยู่กับฉันเธอยกมือขึ้นเลยเธอจะยกไหม ดูตามันดิ อยู่นี่ไม่มีร้องทักแอะนึงนะคะไม่มีนะเออมันก็แปลกแมวอ่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่ามันช่วงที่มันอยู่ใต้ถุนอย่างนั้นมันทำให้มันแบบว่ามีความกลัวกังวลนี่แม่อ้อมก็มีลงในหมู่บ้านนะบอกว่าถ้ามีใครแมวหายให้ส่งรูปมาให้แม่อ้อมดูถ้าใช่แม่อ้อมจะคืน ส่วนที่ร้านไข่ก็ต้องไปทวงกันเอาเองถ้าใช่นะคะถ้ามีคนแบบไอ้นี่แม่อ้อมมาแต่ถ้าไม่ใช่ถ้าไม่มีก็แล้วไปแต่ถ้าใช่แม่อ้อมคืนนะ อืมแม่อ้อมไม่ไม่กิฟไว้หรอกค่ะแค่ช่วยมันเท่านั้น วันที่ขับรถกลับมาก็มีน้องผู้หญิงเขาขับรถมากับลูกเขาสองคนเขาก็ถามพี่จะเอาแมวไปไหนบอกพี่จับมา ถามว่าจะเอาไหมล่ะที่บ้านมีแปดตัวแล้วน่ะเห็นไหม คนนู้นคนนี้เขาก็มีบ้านกันหมดแล้วมีแมวกันหมดแล้วที่บ้านใครมีแมวไหมไม่มีเขามีกันหมดแล้วเขาก็ไม่เอาลูกแก้วหรอก เออไม่มีใครเขาเอาลูกแก้วหรอกเข้าใจปะเข้าใจที่แม่พูดไหม เออน่าสงสารจริงเลยดูนอนในตะกร้า ฉันไม่ใช่แม่เธอเข้าใจไหมฉันไม่ใช่แม่เธอ หน้าตายังมอมแมมอยู่เลยเพราะแม่ไม่ได้เช็ดให้ ยังไม่เช็ดให้เลยไม่ได้เช็ดหูเท้าเธอไม่ได้เช็ดเลยเมื่อวานไม่ไหวไง คืนวันศุกร์ก็ก็ค่อนข้างแย่แล้วอ่ะก็คือเอามาก็แบบ คือตัวเองก็ค่อนข้างแย่ แล้วเมื่อวานเมื่อวานก็แบบกว่าจะลุกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยเมื่อวานแล้วก็วันนี้ดีขึ้นค่ะได้ทำนู่นทำนี่บ้างส่วนนางลูกสาวก็วันนี้ตั้งจริงๆแล้วตั้งใจว่าจะพาไปหาหมอเพื่อดูแผล ปรากฏว่านางถอดเฝือกเองค่ะนางถอดเฝือกเองแล้วก็ พอดูก็ไม่มีอะไรก็เลยบอกหมอไปว่าไม่ไปนะเพราะดูแล้วไม่มีอะไรเพราะว่าแผลเนี่ยเหลือแดงๆตรงง่ามเท้านิดเดียวเอง ง่ามเท้านิดเดียวเองแล้วก็เออ เดี๋ยว มันไม่ได้ไปไหนมันก็คงจะไม่เป็นอะไร แล้วตอนนี้เขาก็เข้ากันได้ดีนะคะคือแต่เอียก็ลงนอนน้องน้องสาวเขา เขาก็โอเคเขาเป็นพี่น้องกันนะคะ เออจริงๆโดยสายเลือดก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วแล้วก็เขาก็อยู่กันเงียบๆนะเงียบๆไม่มีอะไร เงียบๆอยู่กันเงียบๆไม่มีอะไรก็โอเคอยู่เนี่ย ก็เดี๋ยวแม่อ้อมต้องจะทำงานบ้านแล้วเนี่ยกวาดบ้านบ้านไม่ได้ถูนานมากเลยกวาดบ้านก่อนแล้วนางตัวนี้ก็ไม่รู้จะอยู่อย่างนี้อีกนานไหมเนี่ย คือ จะหลับอีกแล้วค่ะ กินเสร็จแล้วก็จะหลับอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะหลับอีกแล้วเนี่ยตา นั่นไงตาปื้อนั่นไง อืม จะหลับอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันดันตะกร้าเธอไปทางนู้นมันจะได้มืดๆเดี๋ยวฉันปิดผ้าให้ อืม เธอง่วงนอนใช่ไหมเดี๋ยวฉันดันไปทางนู้นให้ จานข้าวหมดแล้วเดี๋ยวฉันเก็บขึ้นเลยนะ เดี๋ยวดิฉันเก็บขึ้นเลยนะคะคุณแก้ว จริงๆจะต้องอยู่ตรงนู้นไม่ได้อยู่ตรงนี้ มันก็คว่ำไปคว่ำมาของมันนั่นแหละ เธอทำทรายหกเลอะบ้านฉันเนี่ยฉันยังไม่ตีเธอเลยนะขี้หูขี้ตาเนี่ยไม่ได้เช็ดเลยหูเหอเนี่ย นะฉันยังไม่ว่างเช็ดเธอเลย นะ น่าจะ น่าจะเป็นสกอตติชไหม <coughs> ผสมสกอตติชไหมหูมันสั้น หูมันสั้นมาก อืม แต่ไม่ได้พับ ไงเธอดูขี้หูขี้ตากลางเลยเห็นไหมแม่ยังไม่ได้เช็ด ทิชชู่อยู่ข้างนอก ฉันจะฉันจะข่มขืนเธอเช็ดเธอให้เธอดีไหมเนี่ย คืออีกอย่างก็คือว่าเรายังไม่อยากจะไปทำอะไรกับมันมากปล่อยให้มันอยู่สบายๆไปก่อนไงฮะเนี่ยก็เอา เอาไอ้นี่มาให้เล่นนะเอาลูกบอลมาให้เอา อะไรมาให้ แล้วนอนเล่นกิ๊กเกือกค่ะเล่นอยู่ ไม่ต้องเธอไม่ต้องทำหน้าตาน่าสงสารขนาดนี้ฮะเธอไม่ต้องทำหน้าตาน่าสงสารขนาดนี้มอมเป็นหมาเลย ตัวยังไม่ขาวจั๊วะนะคะเพราะว่ามันคลุกคลุกฝุ่นมานาน คลุกมานาน